จนกระทั่งประตูแรกมาสำคัญมากนะครับเวสต์แฮมเนี่ยวันนี้เล่นในบ้านเนี่ยการที่เขาส่งแบ็กซ้ายมาสองคนเนี่ยเขาระวังซาร่าถูกไหมแล้วเวสต์แฮมมันก็พยายามเซตบอลสู้แหละแต่ว่าเวลาลิเวอร์พูลขึ้นบอลมาได้ถึงแดนเวสต์แฮมแล้วเราจะสังเกตเวสต์แฮมแม่งจะลงไปแพ็คเต็มพื้นที่เต็มไปหมดเลยนะครับสิบตัวอยู่ในแดนตัวเองอ่ะแถมไม่ได้อยู่ในแดนตัวเองแบบกระจายด้วยนะแม่งยืนกันแน่นด้วยนะผมยังคิดเลยว่าเฮ้ยหรือมันไม่ง่ายแล้ววะพอเวสต์แฮมแม่งเกมรับแม่งยืนกันดีนะครับไอ้ที่ ห้าศูนย์ เนี่ยมันไม่ใช่ว่ายืนไม่ดีนะเวสต์แฮมยืนรับแน่นมากนะแต่ลิเวอร์พูลตอนนี้โมเมนตัมมานะครับแล้วทุกคนแม่งกำลังมั่นใจ peak performance สุดขีดผมจะชอบบ่นทีมอื่นนะครับอ่ะเปรียบเทียบเลยช่องเราแม่งคงไม่ดราม่ามากอ่ะผมชอบพูดถึงแมนยูเวลาไลฟ์แมนยูว่าแมนยูอ่ะมันชอบสร้างโอกาสยิงจังๆไม่ได้เว้ยคนก็จะบอกเฮ้ยแต่ว่า เอ็กซ์ จี เยอะนะ เอ็กซ์ จี เยอะคือโอกาสยิงที่แบบมันดูหวาดเสียวแต่มันไม่จังเข้าใจไหมมันไม่ได้แบบล่อเป้าจังๆมุมเปิดเข้าใจไหมกลางประตูมุมเปิดจังๆเลือกยิงได้ซ้ายขวาโอกาสเข้าแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเพราะมันไม่สามารถเจาะพื้นที่แนวรับคู่ต่อสู้ได้มันก็จะมีจังหวะหลุดมาเยื้องซ้ายเยื้องขวามุมติดๆมายิงไปผู้รักษาประตูเซฟสวยๆอะไรเงี้ยหรือยิงออกเฉี่ยวไปเฉี่ยวมามันก็ยังดูยากนะครับแต่ลิเวอร์พูลวันนี้เจอเวสต์แฮมที่รับค่อนข้างแน่นแต่ด้วย performance ด้วยระบบการเล่นบวกกับความสามารถและความมั่นใจของผู้เล่นน่ะมันทำให้สร้างโอกาสแบบที่ผมว่าได้คือโอกาสจังแบบจังจริงๆอ่ะอ่ะเราดูลูกแรกที่หลุยส์ดิอาร์ตยิงนะครับตอนบอลจ่ายมาที่ดิอาร์ตอ่ะแล้วเราดูผู้เล่นเวสต์แฮมที่ยืนกันอยู่นะ เจ็ดแปด ตัวนะครับเผลอๆสิบตัวด้วยไม่ได้นับแต่คือมันมันโหผมเห็นผมยังงงมันจะเข้าไปเจาะเข้าไปยังไงวะแม่งเต็มไปหมดจริงๆนะครับยืนกันเต็มพื้นที่ทั้งในกรอบทั้งนอกกรอบนะครับยืน สี่ห้าหนึ่งอ่ะไอ้พวกกลาง สี่สองสามหนึ่ง แม่งลงมาเป็นฐานหมดเลยนะครับแต่หลุยส์ดิอาร์ตอ่ะแม่งดึงจังหวะนิดเดียวอ่ะพลิกหนีกูดูดไปแม่งช่องเปิดเลยจริงนะมันแค่นั้นเองนะถ้ามันจ่ายกันปกติมันไม่ได้มีจินตนาการมันไปตามระบบเรื่อยๆไม่มีทางอ่ะทะลุเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับแม่งพลิกนิดเดียวอ่ะดึงมันไม่ได้พลิกด้วยนะไม่ได้พลิกนะมันดึงจังหวะนะครับดึงเหมือนกับไม่ได้เข้าไปหาบอลใช่ไหมดึงนิดเดียวอ่ะให้กูดูดหลงอ่ะแล้วแม่งก็ไปนะครับจากช้าแม่งปรับ speed ไปเร็วเลยจากตอนแรกมันเคาะกันเชื่องๆอยู่ใช่ไหมลิเวอร์พูลจ่ายมาดิอาร์ดิอาร์รอบอลนะครับรอดึงหน่อยนึงปุ๊บได้บอลปุ๊บพลิกไปหลุดหลุดเสร็จปุ๊บแม่งจะแทงเข้าช่องช่องก็เปิดด้วยแต่แม่งติดกองหลังเวสต์แฮมเด้งกลับเข้ามาแม่งเหมือนเหมือนตั้งให้ดิอาร์ยิงเลยช็อตที่ดิอาร์ยิงอ่ะกลางประตูไหมโล่งๆไหมจังไหมล่อเป้าแบบนั้นมันจะไม่เข้าได้ยังไงซึ่งมันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของเวสต์แฮมด้วยนะมันเกิดจากลิเวอร์พูลสร้างเองนะไอ้ลูกเนี้ยถูกปะอาถามแฟนลิเวอร์พูลดิตอนจ่ายมาไม่เราไม่สามารถจินตนาการได้ว่าแบบมึงจะเข้าไปยังไงวะเวสต์แฮมไม่อยู่ออนเต็มไปขนาดนั้นอะแต่ทำได้อันนี้สำคัญมากทีมที่แบบไม่แปลกใจทำไมแบบเฮ้ยมึงทำแต้มตกแค่เก้าแต้มอะลิเวอร์พูลอะไม่แปลกใจ เพราะอะไร เพราะเวลาเจอพวกทีมเล็กมาอุดอ่ะเขามีวิธีการที่มันสร้างโอกาสแบบนี้ได้นะครับ ลูกสองนี่มันเป็นลูกที่ผมชอบมากเลยนะ มันเกิดจากควานซ่าแหละถูกแล้ว จะจ่ายออกซ้ายแล้วมีตัวมาบีบใช่ไหมแม่งก็ไอ้เหี้ยเก๊ๆกลางๆเว้ยอ่ะกู play safe กูจ่ายอาโนดีกว่าแล้วอาโนแม่งจ่ายแทงเร็วมาแม็กอลิสเตอร์ตวัดออกข้างซาร่าวิ่งวิ่งอยู่เหี้ยล้ำหน้าบอกว่ากลัวเว้ยหุบเข้าในตีวงเข้าในดิอาร์ตมาใช่ไหมแล้วดิอาร์ตก็จ่ายมาซาร่าแม่งก็ข้ามบอลอ้อมมาแล้วก็แตะหลบนิดเดียวหลุดเลยนะครับ แล้วก็จ่ายให้กัคโปยิงมันไฮไลท์อยู่ที่ความฉลาดของซาร่าที่จะวิ่งไปเล่นบอลน่ะเห็นแล้วก็รู้ว่าตัวเองล้ำหน้าด้วยนะ คือถ้าเป็นคนปกติอ่ะมันไม่มีทางรู้หรอกตัวเองล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าถูกไหมเพราะมันไม่ได้มองมุมกว้างแบบเรา มันจะรู้ได้ไงแต่ว่ามันด้วย sense น่ะมันต้องรู้แต่อัตโนมัติอ่ะมีคนมาเม้นถามผมลูกเนี้ยว่าถ้าเป็นดาวินพี่ว่าไปเล่นไหมผมว่าไปเล่นจริงถ้าเป็นดาวินนะผมว่าไปเล่นชัวร์ลูกนี้ แต่ซาร่ามันรู้อัตโนมัติเลยว่าตัวเองเสี่ยงและหลุยดิอาร์ตมาแล้วอาโนหรือดิอาร์ตสักคนอ่ะจำไม่ได้นะมาทางขวา มันก็เลยตีวงเข้าในใช่ไหมแล้วพอเพื่อนจ่ายมาปุ๊บแม่งก็ข้ามหลอกใช่ไหมแล้วก็แทนที่จะแบบจ่ายมาแล้วจับเลยจับเลยปุ๊บแม่งเข้าถึงตัวแน่นอนใช่ไหมครับจับปุ๊บแม่งเจอเข้าถึงตัวจับปุ๊บแม่งจะพลิกยิงยังไงวะยิงติดบล็อกแน่นอนอ่ะแม่งเลือกข้ามมาแล้วก็โหแตะหลบไปแล้วก็จ่ายมาที่กัคโปเนี่ยสุดยอดลูกนี้นี่ยอมเลยนะครับทำให้มันเหมือนง่ายอ่ะนะครับก็มาได้ลูกสามนะครับลูกนี้ก็ต้องชมแม็กอลิสเตอร์เกิดจากอะไรเกม pressing ของลิเวอร์พูลแล้วถ้าเราดูเนี้ยลิเวอร์พูลแม่งก็ไม่ได้ pressing เต็มสูบด้วยนะไม่ได้ pressing แบบแบบเกมเจอเรอัลมาดริดอ่ะนะครับไม่ได้ pressing แบบเต็มกำลังอ่ะก็เวสต์แฮมก็ได้บอลใช่ไหมแล้วก็คาร์ลอสโซแลไปช้านะครับเจอบีบแล้วก็หนีตัวบีบตัวแรกมาหนีเคอร์ติสโจนมานะครับแล้วก็มาเจอแม็กอลิสเตอร์ดักทางอยู่แม็กอลิสเตอร์ก็แย่งไปแย่งเสร็จปุ๊บแม่งจ่ายเร็วเลยนะครับจ่ายเร็วมาเคอร์ติสโจนออกขวามาซาร่านะครับแล้วซาร่าก็เหมือนหลอกนะครับเหมือนหลอกจะปั่นใช่ไหมเพราะซาร่าก่อนหน้านี้แม่งมีปั่นไปเสาไกลติดเซฟนะครับหลอกจะปั่นแล้วแม่งหักข้อยิงเสาแรกเลยแบบเอ้ยเข้าแล้วเหรอวะความรู้สึกไม่อย่างนี้เลยนะ สามศูนย์ นะครับสบายใจเล่นง่ายใช่ไหมนะครับจบครึ่งแรก สามศูนย์ แล้วก็มาได้ประตูที่สี่จากช็อตที่ขึงขึงอยู่นะครับแล้วก็อาโนยิงไกลฉลับใช่ไหม สี่ศูนย์ สวนแบบชิวๆนะครับโมซาล่าได้ยิงข้ามคานจนกระทั่งมาได้ประตูในนาทีที่แปดสิบสี่ประตูที่ห้าซึ่งผมตอนแรกผมคิดว่าไม่น่าจะได้ด้วยนะก็จากเกมสวนลิเวอร์พูลนะครับสวนมาจ่ายมาซาร่าเนี่ยผู้เล่นเวสต์แฮมแม่งลุมมันอยู่เต็มเลยนะแม่งเลี้ยงแหวกมา สาม สี่ ห้า คนนะครับแล้วก็จ่ายให้โจต้าบรรจงปั่น ห้าศูนย์ นี่คือแบบถวายพานอ่ะแล้วเราดูนะครับที่ผมบอกโอกาสจังๆเนี่ยซาร่าดึงตัวประกบไปหมดเนี่ยโจต้าว่างไหมบรรจงยิงได้เลยไหมไม่ต้องรีบยิงไหมไม่ใช่แบบโอ้โจต้ามันควบมาแต่ไกลมีตัววิ่งมาบีบบีบแม่งต้องรีบยิงอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะซาร่ามันเขาเรียกว่าอะไรเซตฉากให้หมดแล้วกำกับให้แล้วจ่ายมาโจต้ามีหน้าที่เล็งบรรจงปั่นนะครับไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้นจากผู้เล่นเวสต์แฮมมีเวลาสองวิอ่ะโล่งไหมทีมที่มันจะเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำจากไอ้พวกทีมเล็กที่แม่งมาอุดนั่นมันต้องมีอย่างนี้เว้ยสองอย่างนะครับคือ ระบบการจ่ายบอลการสร้างสรรค์เกมที่สามารถเจาะแนวรับคู่ต่อสู้ได้ไกลอย่างหนึ่งมีระบบอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีผู้เล่นที่มหัศจรรย์ที่มันสามารถสร้างโอกาสแบบนี้ให้ทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้ซึ่งมันก็คือซาร่าจริงไหมบวกกับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ซาร่าด้วยอย่างที่บอกกัคโปก็มีนะครับเราเห็นกี่นัดแล้วกัคโปอ่ะได้บอลน่ะเลี้ยงตัดเข้าในแม่งยิงพุ่งมันจรวดอ่ะจากฝั่งซ้ายอ่ะนะครับนอกกรอบอ่ะแล้วก็เข้าหรือหลุยดิอาร์ตประตูแรกอ่ะแม่งอยู่กันเต็มเลยพลิกหลบกูดูทีเดียวช่องเปิดเลยเห็นไหมครับแล้วจ่ายไปติดใช่ไหมตัวเองตามมาเก็บอีกทีเนี้ยโอ้โหโล่งๆเลยนะครับได้ล่อเป้าเลยมันต้องมีอย่างนี้จริงๆซึ่งลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้อย่างที่บอกต้องชื่นชมอาร์เน่สล็อตเลยนะครับว่าเขาดึงศักยภาพผู้เล่นมาได้หมดเลยจริงๆย้ำอีกรอบเนี่ยโมซาล่าฤดูกาลนี้แม่งเหลืออีกลูกเดียวอ่ะยิงเท่าในลีกฤดูกาลที่แล้วแล้วอ่ะใช่ไหมฤดูกาลที่แล้วในลีกแม่งยิงสิบแปดลูกอ่ะนี่แม่งยิงสิบเจ็ดลูกอ่ะแล้วค่าเฉลี่ยแม่งเทพปะสิบแปดนัดสิบเจ็ดลูกนี่เกือบนัดละลูกแล้วนะนะครับแอสซิสต์มากกว่าฤดูกาลที่แล้วไปแล้วอ่ะตอนนี้หลุยดิอาร์ตฤดูกาลที่แล้วสามสิบเจ็ดนัดยิงแปดลูกอ่ะไอ้แค่นี้สิบเจ็ดนัดยิงไปแปดลูกแล้วในลีกอ่ะถ้ารวมทุกถ้วยฤดูกาลที่แล้วห้าสิบเอ็ดนัดยิงสิบสามลูกอ่ะตอนนี้แม่งเล่นยี่สิบสี่นัดยิงสิบสองลูกอ่ะดูดินี่คือ perform อ่ะ performance ทุกอย่างประสิทธิภาพทุกอย่างมันดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะพอนี่ผ่านครึ่งฤดูกาลตัวเลขมันเท่าฤดูกาลที่แล้วอ่ะนะครับหรือกัคโปนะครับฤดูกาลที่แล้วสามสิบห้านัดยิงแปดลูกนี่แม่งสิบแปดนัดนะครับยิงไปห้าลูกแล้วอ่ะดูดิจะเท่าทั้งฤดูกาลแล้วแล้วมันไม่ได้คนใดคนหนึ่งนะครับมันครบเซตจริงๆรวมโจต้าด้วยได้แต่โจต้ามันวัดยากเพราะว่าโจต้ามันมีอาการบาดเจ็บยกเว้นคนเดียวคือดาร์วินนูนเยสซึ่งพอเราดูแนวคิดอาร์เน่สล็อตมันก็ไม่แปลกใจนะครับเขาเนี่ยจิตวิทยาดีมากเหมือนที่ผมเคยลงคลิปสัมภาษณ์สล็อตไว้ที่เขาบอกว่าแท็กติกอ่ะแม่งรู้เท่ากันทุกคนแหละสมัยนี้โค้ชอาชีพอ่ะระดับพรีเมียร์ลีกบางคนแม่งยังศึกษาใน YouTube ได้อยู่เลยแท็กติกพวกนี้มันเหมือนกันหมดมันอยู่ที่การสื่อสารให้ผู้เล่นเข้าใจนะครับว่าเราต้องการอะไรจากผู้เล่นบวกกับจุดเด่นสล็อตเลยคือเขาจะพยายามใช้จิตวิทยาเวลาประชุมทีมเขาบอกเลยเขาจะไม่บอกเลยคู่แข่งทีมนี้มีจุดแข็งตรงไหนเราต้องระวังตรงไหนอะไรยังไงเขาจะพูดแต่เรื่องของทีมตัวเองว่าเออเราจะไปเจาะเขายังไงเราจะป้องกันเขายังไงจริงๆมันคือความหมายเดียวกันปะว่าเฮ้ยสมมติอ่ะเจออาร์เซนอลอาร์เซนอลแม่งน่ากลัวตรงนี้ต้องระวัง set piece นะนู่นนั่นนี่กับโอเคเดี๋ยวเราวางแผนกันลูก set piece เราป้องกันนี้แล้วจุดแข็งเราคือตรงนี้เราต้องเอาตรงนี้มาเล่นเขาจะพยายามพูดแต่จุดแข็งตัวเองนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาจะพยายามแบบไม่ทำให้การซ้อมมันน่าเบื่อนะครับทุกคนต้อง enjoy กับการซ้อมไม่ใช่แค่ตลกโปกฮาแต่ต้องรู้สึกแบบการซ้อมคือสนุกอ่ะคือความสนุกมันก็ไม่แปลกใช่ไหมที่นักเตะแม่งเล่นด้วยจินตนาการดูซาร่าเล่นดีแม่งไม่เครียดเลยนี่ขนาดมึงจะหมดสัญญานะเนี่ยมึงยังไม่เครียดเลยใช่ไหมปกตินักเตะแม่งอนาคตไม่แน่ไม่นอนอ่ะแม่งต้องงงแล้วป่ะนะครับต้องมึนแล้วต้องงงแล้วใช่ไหมว่าไอ้เหี้ยเอาไงต่อดีวะดูอาโนดิจะหมดสัญญาอยู่แล้วนะครับแม่งยังไงต่อเดี๋ยวเนี่ยชีวิตกูแม่งดูเล่นแบบฟรีมากอ่ะชิลมากนะครับกลายเป็นแบบเนี่ยอย่างดาร์วินนูนเยสเนี่ยเครียดนะครับเพราะว่าตำแหน่งตัวจริงสั่นคลอนแล้วพยายามเร่งฟอร์มจะทำผลงานจะทำผลงานเวลายิงก็เก่งนะครับแต่อย่างโจต้าอย่างไรพวกเนี้ยแม่งแบบดูไหลลื่นมากกาเวนแบกแม็กอลิสเตอร์อย่างเงี้ยโอ้โหเล่นอย่างดีใช่ไหมชิลจัดหรือ คนที่แม่งเห็นชัดเลยนะว่าแบบไม่กดดันไม่เครียดอ่ะแล้วดีขึ้นชัดเจนคือเคอร์ติสโจนนะครับไม่เด่นแต่ว่าไม่เลอะเทอะแล้วก็มีประโยชน์ต่อเกมเอาเคอร์ติสโจนวันนี้มีประโยชน์ต่อเกมนะถ้าเราดูอ่ะเคอร์ติสโจนนี่ฤดูกาลนี้ดีขึ้นเยอะเลยนะคือเล่นแบบเดิมเลยมันก็ไม่ได้ฝืนไม่ได้เปลี่ยนวิธีการเล่นด้วยนะเคอร์ติสโจนแม่งก็ยังม้วนเหมือนเดิมยังช้ายังจังหวะกระตุกเหมือนเดิมแต่แม่งเล่นแล้วมันฟรีอ่ะมันมันไม่ไม่กดดันแล้วมันดีกว่าเดิมอ่ะใช่ป่ะอ่ะถามวิธีการเล่นเคอร์ติสโจนเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่เห็นเปลี่ยนเลยนะครับมันก็ยังเหมือนเดิมแต่มันมีประสิทธิผลมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมั่นใจแล้วมันก็โอเคผมว่าโอกาสเป็นแชมป์ลีกอ่ะสูงมากนะครับสำหรับลิเวอร์พูลปีนี้เพราะว่าคุณสมบัติมันครบจริงๆนะครับทั้งระบบทั้งโมเมนตัมทั้งความพิเศษของนักเตะนะครับแล้วมันก็อย่างที่บอกมันสามารถสร้างโอกาสจังๆได้ทุกเกมจริงๆนะสร้างโอกาสที่แบบเหนือกว่าคอมพิวเตอร์คำนวณ เอ็กซ์ จี อ่ะเข้าใจไหมสร้างโอกาสแบบนี้ได้ต่อเนื่องอ่ะผมว่าโอกาสจะเป็นแชมป์ก็สูงนะครับแล้วก็เสียไปแค่เก้าแต้มเองทั้งฤดูกาลนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้หลังเจ็บก็ส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แลกมากับเกมเรอัลมาดริดที่ชัยชนะเรอัลมาดริดที่เสียโกนาเต้ไปใช่ไหมแต่เดี๋ยวโกนาเต้ก็น่าจะหายกลับมานะครับบวกกับจาเรลควอนซ่าเนี่ยวันนี้ลงมาไม่มีความผิดพลาดอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะครับบวกเขาก็มีแผนสำรองมาแล้วนี่เขาคิดเผื่อไว้แล้วนะครับก็คือเอนโดไงถูกไหมก็เป็นเซนเตอร์อีกตัวได้นะครับเขาก็ทดลองใช้แล้วมันก็มันก็ work ซึ่งจริงๆมันก็ work อยู่แล้วเพราะเอนโดสมัยอยู่สตุตการ์ดก็เล่นเซนเตอร์หลายเกมอยู่นะครับไม่ใช่แบบเป็นกลางแล้วโอ้โหเปลี่ยนมาเล่นเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้น่าห่วงมากถามว่าคำว่าไม่ได้น่าห่วงมากไม่ได้แปลว่าไม่มีปัญหานะแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดที่จะพังทลายมันก็แค่เกมรับที่แข็งแกร่งอ่อนแอลงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้โอ้โหล่มสลายอ่ะเข้าใจไหมมันไม่เหมือนแมนซิตี้เจอโรดี้อย่างเงี้ยโอ้โหแบบยวบเลยหรืออาร์เซนอลขาดโอเดการ์ดอ่ะมันก็แค่แบบประสิทธิภาพจากสิบลงมาเหลือเจ็ดเกมรับอะไรประมาณนี้ซึ่งเกมรุกก็ยังดีอยู่แดนกลางสมดุลแดนกลางก็ยังดีอยู่สำหรับผมนะลิเวอร์พูลชุดนี้ถ้ายกเว้นไลอันกาเวนแบกเจ็บนะที่เหลือผมว่าพอทดแทนได้นะครับหลายคนกังวลฟานไดกังวลซาร่าใช่ไหมฟานไดเราก็เห็นมาแล้วฤดูกาลที่เจอพิกฟอร์ดอัดหนักอะแต่คนชอบจำผิดนะครับว่าไอ้ที่ทีมยั่วไปเกือบหลุดพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเพราะฟานไดเจ็บไม่ใช่นะครับตอนฟานไดเจ็บยังอยู่จ่าฝูงนะฟานไดเจ็บมาเป็นเดือนแล้วยังอยู่จ่าฝูงเลยนะเออตอนนั้นน่ะที่ล่วงจริงอ่ะเพราะว่าคนอื่นตามเจ็บนะครับพอกองหลังเจ็บหมดแม่งต้องเอากองกลางมาเล่นหลังใช่ไหมพอกลางมาเล่นกองหลังปุ๊บกลางต้องเสียสมดุลต่อเพราะฟาบินโญ่ก็เจ็บอยู่ตอนนั้นเอาเฮนเดอร์สันมาเล่นเซนเตอร์แล้วไวนาดุมมาเล่น holding เงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับอันนั้นมันเจ็บยกแผงมันเลยรวนนะฟานไดเจ็บตัวเดียวเอาอยู่นะครับส่วนซาร่าซาร่าเจ็บเนี่ยก็ประสิทธิภาพในเกมรุก drop ลงแต่อย่างที่ผมบอกไงซาร่ามันเทพจริงตอนนี้แต่ตัวอื่นอ่ะมันก็ยังพอไปไหว performance ตัวอื่นมันก็เทพแต่แค่มันไม่เทพเท่าซาร่านะมันก็แค่เกมรุกจากสิบลงมาเหลือเจ็ดเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลุยส์ดิอาร์ปีนี้ก็ performance ดีสุดตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูลอ่ะกัคโปก็ยังอยู่โจต้าก็ยังมีถูกไหมแล้วลิเวอร์พูลอ่ะทำอย่างกับไม่เคยเสียซาร่านะครับเสียทุกครั้งแอฟริกันเนชั่นคัพก็ยังชนะอยู่อ่ะจริงไหมมีแค่จุดกาเวนแบกตัวเดียวนี่แหละที่มีปัญหาถ้าหายไปอ่ะหายไปนานๆอ่ะนะครับแล้วเจ็บผมว่าจะเสียหายมันก็เสียหายไงแต่มันไม่พังทลายไงผมก็บอกแล้วมัน drop ลงแต่มันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยพลาดแล้วทุกอย่างสะดุดต่อเนื่อง หกเจ็ด นัดไม่ใช่อย่างนั้นไง